สวัสดีพี่น้องครับผม ผมไวพจน์ ชาแนลครับผม พาพี่น้องมาเลาะสวนยางมื้อนี้ กรีดยางแล้วใหม่ๆพี่น้องเบิ่ง ย่อยดีบ่พี่น้อง มีดนี่เป็นมีดที่สามขึ้นที่สามครับ ที่สามขึ้นแล้วยาง อากาศหนาว ยางก็เริ่มสีออกออกพี่น้องครับ เมื่อคือวางฝนฮะวางฝนน่ะบ่อยากออกปานใด ดูครับย่อยปัก ปัก ยังย่อยอยู่พี่น้องเอ้ย มันก็แล้วใหม่ๆมันก็ย่อยแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งต้นนี้พี่น้องเบิ่งต้นนี้โอ้ยย่อย ยังอยู่แถวหนึ่งอยู่พาไปเบิ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งฝีมือเพิ่นกรีดพี่น้อง หน้าตายหนึ่งเลยพี่น้องหน้านี่ เอาหน้านี้เปิดหน้าใหม่ เป็นไดพี่น้องฝีมือ เบิ่งตัวนี้พี่น้อง เหลือแถวนี้แถวสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกะ สุดแล้วก็แล้ว ก็ประมาณนี้พี่น้อง ฝากช่องไวพจน์ ชาแนล กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อสวัสดีครับผม